Young nigga from the 9-1.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการใช้ส้นจิกลูกฟุตบอลนะครับผม จะมีเทคนิคยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับซึ่งรูปแบบของท่านี้จะเป็นท่าการพลิกบอลนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตอนที่เราพลิกบอลเนี่ย แล้วเราใช้ฝ่าเท้าในการพลิกบอลเนี่ยเราก็จะใช้ส่วนของฝ่าเท้าช่วงข้างบนนะครับเนี่ยครับช่วงนิ้วเท้านะครับในการดึงเปลี่ยนทิศทางบอลนะครับผม รูปแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะครับ แต่การดึงด้วยปลายเท้าเนี้ยตอนที่เราดึงเท้าที่ไม่โดนบอลของเราเนี่ยก็จะอยู่กับที่นะครับผมเนี่ยครับเห็นไหมครับดึงเนี่ยมันก็จะอยู่กับที่นะครับ มันก็จะอยู่กับที่นะครับ แต่ความแตกต่างของการใช้ส้นจิกเข้าไปเนี่ยครับ คือเมื่อเราตอนที่เราดึงเข้ามาแล้วเนี่ยครับเท้าเราเนี่ยที่ไม่โดนบอลเนี่ยมันจะก้าวขึ้นมานะครับ ผมเป็นอัตโนมัติเลยนะครับ ขึ้นมาเป็นอัตโนมัติเลยนะครับใช้ส้นนะครับผมซึ่งแบบฝึกนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ สามารถทำได้ที่บ้านเลยนะครับ โดยเราเนี่ยก็จะทำการยืนอยู่หน้าบอลอย่างนี้นะครับเท้าเนี่ยตรงกับลูกฟุตบอลนะครับ แล้วเราก็ทำการใช้ส้นนะครับ ผมเนี่ยนะครับใช้ส้นเท้านะครับ จิกลงไปตรงกลางของลูกฟุตบอลนะครับ ผมในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมเริ่มแรกนะครับ เราก็ทำการเนี่ยครับทำความคุ้นเคยนะครับ โดยการใช้ส้นจิกเข้าไปตรงกลางลูกฟุตบอลนะครับ เราก็ดึงเข้ามานะครับ ผมเนี่ยดึงเข้ามาในลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับเนี่ยจิกเข้าไปดึงเข้ามาก่อนนะครับ เข้าไปนะครับ ดึงเข้ามา จิกเข้าไปปกติเนี่ยเราจะเหยียบแค่นี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าครั้งนี้เราใช้ส้นนะครับ จิกเข้าไปนะครับ ผมนะครับ ดึงเข้ามานะครับผม step ต่อไปเนี่ยเมื่อเราเนี่ยจิกลูกฟุตบอลเข้ามาได้แบบนี้เนี่ยคราวนี้เราทำการก้าวเท้านะครับ ที่ ไม่ได้โดนลูกฟุตบอลนะครับ ผมเนี่ยครับก้าวเท้าขึ้นไปในจังหวะที่เราก้าวเท้าขึ้นไปแน่นอนครับเท้าเนี้ยเราก็จะดึงเท้าที่เราได้บอลเนี่ยเราก็จะดึงพลิกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมนี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จิกเข้าไปแบบนี้นะครับ ดึงเข้ามานะครับ พร้อมกับเท้านี้นะครับก้าวขึ้นมาพอดีเลยนะครับผมนี่ครับ จิกเข้าไปนะครับ ก็ดึงเข้ามานะครับผมมันจะเป็นการพลิกบอลแบบพลิกไปทั้งตัวเลยนะครับ ผมซึ่งหลาย ๆ คนนะครับ ก็อาจจะมีข้อสังเกตว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ปลายเท้าเนี่ย ตอนที่เราดึงเนี่ยเราก็สามารถดึงเท้าขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ผมแต่ลักษณะนี้เนี่ยเราจะเป็นการทิ้งน้ำหนักไปที่ปลายเท้ามากกว่านะครับ ผมตอนดึงเนี่ยแน่นอนครับก็จะ ไปแค่ลูกฟุตบอลนะครับ ตัวเราจะไม่ได้ไปทั้งตัวนะครับ แต่ถ้าเราใช้ส้นเท้าแน่นอนตอนที่เราดึงเนี่ย เราสามารถดึงเอาไปทั้งตัวได้เลยนะครับนี่ครับถ้าเราใช้ส้นเท้าปุ๊บนะครับ ดึงมาปุ๊บขานี้ ขยับไปขานี้เนี่ยก้าวไปข้างหน้านะครับ ผมซึ่งน้ำหนักเนี่ยมันจะลงที่ส้นเท้าเลยนะครับเพราะตอนน้ำหนักเนี่ยบอลเนี่ยมันลงที่ส้นเท้าแล้วเนี่ยแล้วเราดึงเข้ามาแน่นอนครับมันจะเป็นจังหวะอัตโนมัติเลยนะครับ ที่เท้าเราเนี่ยสามารถก้าวไปได้อย่างง่ายเลยนะครับนี่ครับลองฝึกดูนะครับ ใช้เท้าจิก ใช้ส้นเท้าจิกไปที่บอลนะครับ แล้วดึงเข้ามาครับผมนี่นะครับ จังหวะที่เราดึงเข้ามาเนี่ยแน่นอนครับน้ำหนักเนี่ยมันอยู่ในเท้านี้นะครับ มันทำให้ กะเท้าที่เราจะก้าวขึ้นมาเนี่ยมันสามารถก้าวขึ้นไปได้อย่างเป็นอัตโนมัติเลยนะครับนี่นะครับจิกไปนะครับดึงเข้ามานะครับผมเนี่ยครับ จิกไปแล้วดึงเข้ามาลองไปฝึกกันดูนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะทำให้การเล่นฟุตบอลของเราเนี่ยดูเนียนตามากขึ้นเลยนะครับผมซึ่งถ้าสมมุติว่าเรามีจังหวะให้ใช้ส้นเนี่ย เราก็สามารถดึงได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าในจังหวะที่เราพลิกตัวเนี่ยแล้วเราเนี่ยจะต้องใช้ความเร็วแน่นอนครับเราก็ใช้ปลายเท้าดึงปกติของเราได้นะครับผม แต่ว่าอันนี้เป็นเทคนิคที่เราฝึกกันเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยมีทักษะที่ดีมากขึ้นนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับพอตอนเราสามารถจิกลูกฟุตบอลนะครับดึงมาการพลิกบอลไปทั้งตัวได้แล้วนะครับผมคราวนี้นะครับเราจะลองเลี้ยงบอลให้บอลเคลื่อนที่นะครับผมซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ยการเลี้ยงฟุตบอลให้บอลเคลื่อนที่เนี่ยเราก็จะใช้ในจุดของกลางสนามนะครับเพราะว่าจังหวะเนี้ยมันเป็นจังหวะที่สมมุติถ้าเราเป็นกองกลางเนี่ยเราจะเลี้ยงแล้วเราดูแล้วเนี่ยว่าฝั่งขวาผู้เล่นเยอะนะครับเราก็จะทำการพลิกลูกฟุตบอลนะครับซึ่งจังหวะพลิกจังหวะเนี้ยถ้าเราพลิกในรูปแบบใช้ส้นเท้าจิกเนี่ยแน่นอนครับตอนที่เราพลิกเนี่ยมันก็จะสามารถพลิกไปทั้งตัวแล้วมันจะดูเนียนตามากเลยนะครับผมนี่นะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเลี้ยงไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็ใช้ส้นเท้าจิกครับแล้วก็พลิกมาแบบนี้นะครับผม เลี้ยงไปนะครับใช้ส้นดึงเข้ามาแบบนี้นะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับผมนะครับได้เทคนิคนี้นะครับมาจาก Academy ฟุตบอล Academy หนึ่งนะครับในยุโรปนะครับที่เขาได้ทำการฝึกนักเตะเยาวชนนะครับตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับคือฝึกให้การดึงบอลเนี่ยใช้ส้นนะครับผมในการที่เราเนี่ยดึงไปนะครับแล้วเราดึงไปเนี่ยเพราะว่าตอนที่เราใช้ส้นเท้าดึงบอลเนี่ย มันสามารถดึงได้ทั้งตัวเลยนะครับซึ่งเขาพยายามจะปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยเคยชินนะครับและทำให้ตอนดึงบอลเนี่ยสามารถดึงไปได้ทั้งตัวนะครับผมแต่สำหรับผมแล้วนะครับมันก็ไม่ตายตัวนะครับว่าเราจะต้องใช้ส้นนะครับจิกบอลในการดึงทุกครั้งนะครับเราสามารถใช้ปลายเท้าได้นะครับผมซึ่งมันก็จังหวะที่เราเล่นนะครับถ้าสมมติว่าเราเนี่ยใช้ ส้นเท้าได้เนี่ยแน่นอนตอนที่เราดึงเนี่ยมันก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับเพราะถ้าเราใช้ปลายเท้าเนี่ยตอนที่เราดึงแน่นอนครับมันก็จะไปแค่บอลอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเราใช้ส้นด้วยเนี่ยมันจะไปทั้งตัวเลยนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ